สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดยอาจารย์มุบาร็อก มะมา
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل على محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาความกรุณาปราณีใจของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึงประสบแด่พี่น้องผู้ศรัทธา ที่กำลังรับชม และรับฟังรายการทุกท่าน อัลฮัมดุลิลละห์ ชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺตะอาลานะครับที่วันนี้พระองค์นั้นได้ ให้เรามีชีวิต มีลมหายใจสามารถที่จะ ตื่นขึ้นมาทำอามัลอิบาดะห์สามารถที่จะ ประกอบคุณงามความดีทำสิ่งดีงามต่างๆได้อีกครั้งหนึ่ง และขอบคุณต่ออัลเลาะห์ตะอาลานะครับที่วันนี้พระองค์นั้นได้ ให้เรากลับมาพบกันในช่วงของการเรียนรู้ในช่วงของการทำความเข้าใจเรื่องราวของอัลอิสลาม ซึ่งสิ่งที่เป็นเรื่องราวของศาสนานั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับพวกเรา เราต้องบอกกับตัวเราเองนะครับว่าเราจำเป็นต้องเรียน เราต้องเพิ่มพูนความรู้ของเรา อยู่เป็นประจำอย่าหยุดที่จะเรียนอย่าคิดว่าตัวเราพอแล้วอย่าคิดว่าเรานั้นเนี่ยดีแล้วนะครับไม่ต้องเรียนอย่าคิดแบบนั้น แต่เราต้องคิดเสมอว่าวันนี้เราต้องเรียนอยู่เป็นประจำจะในรูปแบบใดก็แล้วแต่จำเป็นต้องเพิ่มพูนความรู้ของเรา เมื่อเราเรียนแล้วนะครับทำความเข้าใจแล้วนะ นำสู่การปฏิบัติ นะครับเนียดตั้งใจทุกครั้งว่าวันนี้เราเรียนต้องนำเอาสิ่งนี้ไปปฏิบัติให้ได้ จะช้าจะเร็วนะครับไม่เป็นไร แต่ต้องเริ่มจากการเนียดก่อน ตั้งใจว่าเมื่อฉันเรียนแล้วจะเรื่องใดก็แล้วแต่นะครับฉันจะนำเอาสิ่งนี้ไปปฏิบัติ นะครับจะช้าจะเร็วก็ในเรื่องของการฝึกฝนในเรื่องของการเรียนรู้ในอีกขั้นตอนหนึ่ง นะครับแต่ต้องตั้งใจให้ดีก่อน ดังนั้นในวันนี้นะครับเราจะเห็นหลากหลายคณาจารย์ด้วยกันมาให้ความรู้กับเรา นะครับก็ ในหัวข้อที่หลากหลายในเรื่องราวที่มันแตกต่างกันออกไปนะครับถ้ามีโอกาสมารับฟังมาทำความเข้าใจวันนี้เราอาจจะไม่มีโอกาสได้ไปนั่งเรียนในโรงเรียนสอนศาสนานะครับไม่ได้มีเวลาไม่ได้ มีช่วงเวลาแบบนั้นอีกแต่ไม่เป็นไรครับ ใช่ว่าเราจะต้องเรียนในรูปแบบนั้นอย่างเดียว นะครับวันนี้รูปแบบมีหลากหลาย นะครับเปิดโอกาสให้กับเราพวกเรานะครับอาจจะฟังในทุกๆเช้าอาจจะฟังในทุกๆเย็นนะครับหรือมี รูปแบบใดก็แล้วแต่นะครับ การบรรยายในประจำสัปดาห์ประจำเดือนไปร่วม ไปเรียนไปเพิ่มพูนความรู้ได้นะครับตามแต่ที่เรานั้นสะดวกแต่ขออย่างเดียวว่าอย่า เขาเรียกว่าหยุดหรือตั้งใจว่าฉันจะไม่เรียนแล้วไม่เอานะครับจำเป็นที่จะต้องเพิ่มพูนอยู่บ่อยๆนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยผมอยากจะมานำเสนอนะครับและทบทวนไปพร้อมๆกันกับท่านพี่น้องในส่วนของ คำว่าอัดดุอา การวิงวอนการขอต่ออัลเลาะห์ตะอาลานะครับ ในช่วงเวลาต่างๆนะครับคำว่าดุอาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้ ให้ เขาเรียกว่าความสำคัญกับคำนี้เนี่ยหรือการกระทำสิ่งนี้เนี่ยการวิงวอนขอต่ออัลลอฮ์ตะอาลานั้นเนี่ย โดยท่านอิสลามให้ความสำคัญว่าอัดดุอาอูฮุวัลอิบาดะห์ การวิงวอนการขอต่ออัลลอฮ์ตะอาลานั้นเนี่ยเป็นหนึ่งในการทำอามานอิบาดะห์ นั่นหมายความว่าเมื่อเรายกมือขอดุอาต่ออัลลอฮ์ตะอาลาแล้วเนี่ย เราจะได้รับคุณงามความดี เราจะเป็นหนึ่งในผู้ที่ทำอามานอิบาดะห์ นะครับไม่ขาดทุนอย่างแน่นอน นะครับ และลำดับถัดมาสิ่งที่เราขอจะเป็นหรือจะ เกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นจะช้าจะเร็วอันนั้นก็ แล้วแต่ นะครับขึ้นอยู่กับอัลลอฮฺตะอาลาว่าอัลลอฮฺตะอาลานั้นจะให้กับเราในช่วงใด แต่วันนี้ขออย่าทิ้งการขอดุอานะครับจะทำอะไรก็แล้วแต่จะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับอย่าทิ้งการขอดุอาจะอยู่ในช่วงของ ชีวิตที่มันลำบากหรือในช่วงชีวิตที่มันสบาย อยู่ในช่วง เวลาที่มีความสุขหรือมีความทุกข์ อย่าลืมที่จะขอดุอาต่ออัลลอฮฺตะอาลานะครับซึ่งสิ่งในวันนี้เนี่ยผมอยากจะนำเสนอท่านพี่น้องในส่วนของดุอาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งเป็นหนึ่งใน ดุอาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นส่งเสริมให้เรานั้นขอ ก็คือญะวามิอุดดุอา ดุอาบทแรกนะครับเป็นดุอาจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่รายงานนะครับจาก ซอฮาบะห์ที่ชื่อว่าท่านริฟาอะห์บินรอฟิอะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านริฟาอะห์บินรอฟิอะห์ได้กล่าวว่าอันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดะอา ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นจะขอดุอาต่ออัลลอฮฺตะอาลาว่า หมายถึง ขอดุอาบทนี้ จะกล่าวดุอาบทนี้ ซึ่งแน่นอนล่ะครับเรา ควรอย่างยิ่งที่จะมาปฏิบัติตาม มาขอครับใช้ดุอาบทนี้ในการขอ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขอว่าอัลลอฮุมมะฮับบิบอิลัยนัลอีมาน วะซัยยินฮุฟีกุลูบินาวะกัรริฮอิลัยนัลกุฟรวัลฟุซูกวัลอิสยาน วะญะอัลนามินัรรอชิดีน อีกครั้งหนึ่งครับนี่เป็นตัวบทดุอา อีกครั้งหนึ่ง อัลลอฮุมมะฮับบิบอิลัยนัลอีมาน วะซัยยินฮุฟีกุลูบินาวะกัรริฮอิลัยนัลกุฟรวัลฟุซูกวัลอิสยาน วะญะอัลนามินัรรอชิดีน นี่เป็นดุอาบทหนึ่งนะครับที่ เราจะมาดูความหมายพร้อมกัน ซึ่งความหมายของมันนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าครอบคลุม ความหมายของมันนั้นเนี่ย เป็นความหมายที่ ดีเยี่ยมเลย อัลลอฮุมมะฮับบิบอิลัยนัลอีมาน เรามาดูความหมายกันนะครับ ความหมายดุอาบทนี้ก็คือโอ้อัลลอฮ์ฮับบิบอิลัยนัลอีมานได้โปรด ทำให้การศรัทธาการอีมานนั้นเป็นที่รักสำหรับพวกเรา ฮับบิบอิลัยนัลอีมาน วะซัยยินฮูฟีกูลูบินา และได้โปรดประดับประดาอีมานของเราให้สวยงามให้ดีเยี่ยมให้มันอยู่ในใจของพวกเรา วะกัรริอิลัยนัลกุฟร วัลฟุซูก วัลอิสยาน วะกัรริอิลัยนา และได้โปรด ทำให้ เขาเรียกว่าเกิดความ รังเกียจเกิดความขยักขยงไม่ชอบกับพวกเราซึ่งอะไรครับ การปฏิเสธศรัทธา วัลฟุซูก การทำความผิดวัลอิสยานการฝ่าฝืนต่ออัลเลาะห์ตะอาลา สามอย่างการปฏิเสธศรัทธาการทำความผิดทำบาปหรือการทำสิ่งที่เป็นฝ่าฝืนอัลกุฟรุวัลฟุซูกวัลอิสยานได้โปรดทำให้สามสิ่งนี้นั้นเป็นสิ่งที่ ตัวเรานั้นเกิดความรังเกียจ หมายถึงให้ห่างไกลครับ ให้เราไม่ชอบในสิ่งต่างๆเหล่านี้ วะญะอัลนามินัรรอชิดีน แต่ในท้ายของดุอาบทนี้นะครับที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ขอก็คือวะญะอัลนามินัรรอชิดีน ได้โปรดทำให้เรานะครับเป็นส่วนหนึ่งจากผู้ที่ได้รับทางนำได้โปรดทำให้เรานั้นเป็นส่วนหนึ่งจากผู้ที่ได้รับทางนำจากอัลลอฮฺตะอาลา ดุอาบทนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเนี่ยได้ขอ ได้วิงวอนต่ออัลลอฮฺตะอาลา เรามาดูความอ่านนะครับพี่น้องอัลลอฮุมมะฮับบิบอิลัยนัลอีมาน วะซัยยินฮุฟีกุลูบินาวะกัรริอิลัยนัลกุฟรวัลฟุซูกวัลอิสยาน วะญะอัลนามินัรรอชิดีน ขอให้อีมานของเรานั้นเนี่ยเขาเรียกว่ามีความดีเยี่ยมมีความสวยงามให้มันอยู่ในใจของเรา และได้โปรดทำให้เรานั้นเนี่ยเกลียดชัง ไม่ชอบซึ่ง การปฏิเสธศรัทธา การทำความผิดฟุซูกการทำสิ่งที่มันเป็นบาปวัลอิสยานหรือสิ่งและสิ่งที่มันเป็นการฝ่าฝืนต่ออัลเลาะห์ตะอาลา อันนี้ขอต่ออัลเลาะห์ตะอาลา วะญะอัลนามินัรรอชิดีน และในท้ายดุอาบทนี้ก็คือขอให้เราเป็นหนึ่งในบุคคลที่ได้รับทางนำฮิดายะห์จากอัลเลาะห์ตะอาลา นะครับดังนั้นในดุอาบทนี้นะครับเป็นดุอาที่ไม่ยาวมาก นะครับค่อนข้างสั้นนะครับแต่เราสามารถที่จะนำมาอ่านมากล่าว นะครับมาขอได้โดยเฉพาะนะครับที่ผมกล่าวเป็นประจำย้ำกับเป็นประจำกับท่านพี่น้องนะครับดุอาที่เราเรียนกันในวันนี้หรือดุอาที่เราได้เรียนไปแล้วในก่อนหน้านี้หรือดุอาต่างๆที่เราจะเรียนใน ต่อไปเนี่ย เราสามารถที่จะนำมากล่าวในช่วงเวลาของหลังละหมาดได้ ส่งเสริม นะครับ ชักชวน ว่าในทุกๆหลังละหมาดเนี่ย นำเอาดุอาต่างๆที่เราท่องจำเนี่ยมาขอ มากล่าวยิ่งถ้าหากว่าเรารู้ความหมายยิ่งถ้าหากว่าเรา เข้าใจในส่วนของความหมายที่เรานั้นของดุอาที่เรากล่าวนั้นเนี่ย มันจะยิ่งทำให้การขอดุอาของเรามีอรรถรสมากยิ่งขึ้น ทำให้ดุอาของเรานั้นเนี่ยเขาเรียกว่านึกถึงตัวความหมายของมัน ให้เรารู้สึกลึกซึ้งในการขอดุอาดังนั้นในวันนี้เราจึงมาดูความหมายพร้อมๆกันครับ ซึ่งดุอาบทแรกก็คืออัลลอฮุมมะฮับบิบอิลัยนัลอีมานวะซัยยินฮุฟีกุลูบินาวะกัรริฮอิลัยนัลกุฟรวัลฟุซูกวัลอิสยานวะญะอัลนามินัรรอชิดีน นี่ดุอาบทแรกครับพี่น้อง ดุอาบทที่สอง นะครับดุอาบทที่สองเป็นดุอา ที่ และอาจจะหลายๆท่านนะครับ เคยได้ยิน หรือเคยท่องจำมาแล้วนะครับเป็นตัวบทดุอาที่เราเรียกว่า ซัยยิดุลอิสติฆฟาร นายของ การวิงวอนการขออภัยโทษอิสติฆฟาร เป็นนายเลยครับ เป็นหัวหน้าเลยของการขออภัยโทษอิสติฆฟารต่ออัลเลาะห์ตะอาลาดังนั้นจึงจำเป็นนะครับ ซึ่งใน ดุอาบทนี้นะครับเป็นซัยยิดุลอิสติฆฟารเนี่ย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงกล่าวนะครับไว้ในหะดีษว่า บุคคลใดที่กล่าวดุอาบทนี้เนี่ยซัยยิดุลอิสติฆฟารในยามเช้า หรือในช่วงเวลากลางวัน พร้อมกับอีมานพร้อมกับความยะเกณมั่นใจนะครับ และเขานั้นได้เสียชีวิตลงในวันนั้น ฟะฮุวะมินอะฮลิลญันนะห์ เขานั้นได้เป็นหนึ่งในผู้ที่ ชาวญันนะห์สวนสวรรค์แล้ว และบุคคลใดในอีกมุมหนึ่งบุคคลใดที่กล่าวในช่วงเวลาเย็นหรือกลางคืนและเขาได้เสียชีวิตพร้อมกับอีหม่านศรัทธา มั่นใจในดุอาบทนี้ และเขาได้เสียชีวิตลงหลังจากที่กล่าวดุอาบทนี้แล้วเนี่ย ฟะฮุวะมินอะฮลิลญันนะห์ เช่นเดียวกันเขาก็จะได้เป็นส่วนหนึ่งจากชาวสวรรค์ ดังนั้นเนี่ยให้กล่าวครับทั้งเช้าทั้งเย็น เช้าเย็นนะครับ หรือช่วงใดก็ตามในช่วงเวลากลางวันนึกได้กลางคืนนึกได้อ่านครับ อ่านเลยซัยยิดุลอิสติฆฟาร และอินชาอัลลอฮ์ถ้าเราเสียชีวิตลงในวันนั้น เราจะเป็นหนึ่งในชาวสวรรค์ ดังนั้นอย่าให้พลาดโอกาสครับ ซัยยิดุลอิสติฆฟาร์ก็คือ นะครับคำอ่านนะครับอ่านไปพร้อมกันนะครับพี่น้อง อัลลอฮุมมะอันตะร็อบบี ลาอิลาฮะอิลลาอันตะ คอลักตานีวะอานะอับดุก วะอานะอะลาอะฮดิกะวะวะอดิกะมัสตะฏอตุ อะอูซุบิกะมินชัรริมาศอนะตุ อะบูอุละกะบินิอ์มะติกะอะลัยยะ วะอะบูอุบิซัมบี ฟัฆฟิรลี ฟะอินนะฮูลายัฆฟิรุซซุนูบะอิลลาอันตะ นี่เป็นตัวบทครับ ตัวบทดุอาซัยยิดุลอิสติฆฟาร์นายของการขออภัยโทษ อัลลอฮุมมะอันตะร็อบบีโอ้อัลลอฮ์พระองค์คือพระเจ้าของฉัน ลาอิลาฮะอิลลาอันตะไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์ คอลักตานีวะอานะอับดุก พระองค์คือผู้ทรงสร้างฉันและฉันนั้นเป็นบ่าวของพระองค์ วะอานะอะลาอะฮดีกะวะวะอดีกะมัสตะฏอ และฉันนั้นจะอยู่บนสิ่งที่เป็นคำสัญญา ของพระองค์ หรือสิ่งที่เป็นคำสั่งของพระองค์นั้นมัสตะตอตุตราบเท่าที่ฉันนั้นมีความสามารถ อาอูซุบิกะมินชัรริมาศอนะตุ ฉันขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ตะอาลาให้พ้น จากสิ่งเลวร้ายที่ฉันได้กระทำ สิ่งใดที่ฉันเคยทำที่เป็นความผิดสิ่งที่ไม่ถูกต้อง สิ่งเลวร้ายขอให้พระองค์ปกป้องคุ้มครอง อบูอูละกะบินิอ์มะติกะอะลัยยะ ฉันขอยอมรับ ต่อพระองค์ซึ่งเนียมัตต่างๆที่พระองค์นั้นได้ประทานให้กับข้าพระองค์ วะอบูอูละกะบิซัมบี และฉันขอยอมรับ น้อมรับยอมรับในความผิดซัม ในความผิดต่างๆความ บาปต่างๆที่ฉันได้กระทำ ฟัฆฟิรลี ได้โปรดอภัยโทษยกโทษให้กับข้าพระองค์ ฟะอินนะฮูลายัฆฟิรุซซุนูบะ เพราะไม่มีใคร เพราะแท้จริงไม่มีบุคคลใดที่สามารถอภัยโทษให้กับฉัน นะครับอภัยโทษยกโทษในความผิดต่างๆได้นอกจากพระองค์ เป็นซัยยิดุลอิสติฆฟาร์ นะครับเป็นซัยยิดุลอิสติฆฟาร์ที่ ดูอาที่ค่อนข้างยาวครับแต่ ควรที่เรานั้นท่องจำควรที่เรานั้นจะมา อ่านหลายๆครั้งทบทวนหลายๆครั้งและท่องจำให้ได้ เพราะอะไรครับถ้าอ่านในยามเช้าและเสียชีวิตในวันนั้นได้เข้าสวรรค์ หรืออ่านในยามเย็นในตอนกลางคืนและเสียชีวิตในคืนนั้น ได้เข้าสวรรค์ครับ แค่อ่านครับ อัลลอฮุมมะอันตะร็อบบีลาอิลาฮะอิลลาอันตะคอลักตะนีวะอานะอับดุกะวะอานะอะลาอะฮดิกะวะวะอดิกะมัสตะฏอตุ อะอูซุบิกะมินชัรริมาศนะตุ อะบูอุละกะบินิอ์มะติกะอะลัยยะวะอะบูอุบิซัมบี ฟัฆฟิรลีฟะอินนะฮูลายัฆฟิรุซซุนูบะอิลลาอันตะ ดุอาบทนี้ครับพี่น้อง ดุอาบทนี้เนี่ย นะครับพยายาม ท่องจำให้ได้ พยายามนะครับ ต้องเขาเรียกว่าฝืนตัวเราเองว่า ฉันต้องท่องจำดุอาบทนี้ให้ได้ ดุอาบทใดที่ฉันไม่ท่องจำยังไม่จำไม่เป็นไร นะครับมันอาจจะยากแต่ดุอาบทนี้ถึงยากเพียงใดก็ตาม ต้องท่องจำให้ได้ นะครับอย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับว่าดุอาเนี่ย ขอเถอะครับ ขออัลลอฮฺตะอาลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังละหมาดฟัรดู เพราะในหะดีษยืนยันรับรองไว้ว่านะครับช่วงเวลาที่อัลลอฮฺตะอาลาจะทรงตอบรับการขอดุอาของบ่าวก็คือบะดัล มักตูบาต หรือบะดัลมัฟรูดอต นะครับหมายถึงหลังจากทุกๆการละหมาด5เวลา ซุบฮีซุฮรีอัสรีมักริบอิชา ทุกๆช่วงเวลานะครับ ไม่รู้จะอ่านตอนไหนไม่รู้จะขอตอนไหนใช้การละหมาดของเราในการขอ นะครับไม่รู้จะอ่านอะไรอ่านดุอาบทนี้ครับ ซัยยิดอิสติกฟาร์ เป็นนายนะครับหัวหน้าของการอิสติกฟาร์ เราได้ดูความหมายไปแล้ว เรา รับฟังในส่วนของความหมายไปแล้วเนี่ย นะครับ เราจะเห็นเลยนะครับว่าความหมายของดุอาบทนี้เนี่ยเริ่มต้นเป็นการเขาเรียกว่า น้อมรับ ยอมรับ นะครับยอมจำนนของตัวเรา ต่ออัลลอฮฺตะอาลา สิ่งต่างๆเรายอมจำนนจากอัลลอฮฺตะอาลาเนียมัตต่างๆของอัลลอฮฺตะอาลานะครับ บาปต่างๆที่เราได้ทำเรายอมรับและในท้ายของดุอาบทนี้นั้นเนี่ยรวมไปถึงการขออภัยโทษ ขอให้อัลลอฮฺตะอาลาฟักฟิรลี ยกโทษความผิดต่างๆที่เราได้ทำดังนั้นเนี่ยดุอาบทนี้จึงถูกนับว่าเป็นไซยิดุลอิสติกฟาร์ การขออภัยโทษที่เขาเรียกว่าดีที่สุด ในตัวบทที่ดีที่สุดแล้วดังนั้นเนี่ยหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าการเรียนของเราการรับฟังของเราการทบทวนของเราในวันนี้นั้นจะเกิดประโยชน์กับเรานะครับและตั้งใจนะครับว่ารับฟังแล้วการเรียนแล้วนะครับนำสู่การปฏิบัติให้ได้นะครับจะช้าจะเร็วนะครับไม่เป็นไรแต่ให้เราตั้งใจก่อนว่าทุกสิ่งที่เราได้รับฟังในวันนี้หรือจากคณาจารย์ท่านอื่นๆต้องนำสู่การปฏิบัติให้ได้นะครับและฝากพี่น้องติดตามนะครับว่าดุอาของเรานะครับที่เป็นดุอาที่เกี่ยวข้องกับ ดุอาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเนี่ย จะเป็นดุอาบทใดนะครับฝากพี่น้องติดตามได้ในตอนต่อไป วะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์มุบาร็อก มะมา ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ ข่าวสาร บริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์